ใหม่ล่าสุดของไทย
ก๋วยเตี๋ยวรถไฟ
ก๋วยเตี๋ยวรถไฟ
ทำด้วยใจจาก
เฮียพยง
เฮียพยง
ส่งตรงถึง
จุปากผู้บริโภค
ปากผู้บริโภค
รับรองความอร่อย
แน่นอน
แน่นอน
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
วันนี้เราจะมาเปิดตัวก๋วยเตี๋ยวรถไฟนะครับ หลังจากที่เรา กินก๋วยเตี๋ยวเรือกันมาหลายปีแล้ว นะต่อไปนี้ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวรถไฟ ใกล้ๆบ้านนะครับก๋วยเตี๋ยวรถไฟก็จะประกอบด้วย ลูกชิ้นปลานะครับแล้วก็มีหมูเด้งลูกชิ้นปลาก็จะมีทั้งลูกชิ้นปลา และมีปลาเส้นเป็นหือกล้วยนะครับ เส้นบะหมี่นะครับใส่กวางตุ้งนะครับ แล้วก็จะมีใส่ <coughs> แล้วเราก็จะคลุกให้เลย ครับ ก๋วยเตี๋ยวรถไฟเราเอ่อเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบ โบราณโบราณนะครับ จะเส้นจะนุ่มเหนียว ครับ แบบนี้ แล้วก็จะมีผักกวางตุ้งเขียวสดแบบนี้ แล้วก็จะมี ลูกชิ้นปลา ครับ แบบนี้ แล้วก็จะมี หือกล้วยแบบนี้ครับ ครับเส้นปลาของเราก็จะเป็นเส้นปลาที่แบบไม่ ไม่ใส่แป้งนะครับแบบนี้ ครับ เป็นเส้นปลาทะเลนะครับ ครับเสร็จแล้วครับก๋วยเตี๋ยวรถไฟครับ ครับซึ่งเราจะไม่ ไปหากินที่ไหนได้นะครับเพราะว่าเป็นสูตรของเราเองนะครับก็จะมี พริกป่นใส่ หน่อยนึง ใส่น้ำตาลไปอีกนิดนึง นะครับ กับก๋วยเตี๋ยวรถไฟเราพิเศษตรงที่เรามีโรงงานผลิต ปลาเส้นเองนะครับคือกล้วยเกรดเอนะครับผลิตจากปลา อินทรีปลาดาบลาวแล้วก็ปลาหางเหลืองนะหางเหลืองนี่ก็เรียกเจซอยนะครับ ปลาอินทรีก็เรียกเปกาแล้วก็ ปลาดาบลาวก็ไซตอนะครับแล้วก็จะมี ลูกชิ้นปลานะครับ ตัวนี้ก็จะทำเป็นเนื้อปลาเดียวกันนะครับปลาอินทรี แล้วก็ปลาหางเหลืองและปลาดาบลาวนะครับ ฮะเป็นแบบนี้ฮะลูกชิ้นปลากลมๆนะครับ ครับแล้วจะมีเป็น แบบนี้จะใส่ต้นหอมด้วยครับ ทำเพิ่มเพิ่มความหอม และของเราจะไม่คาวนะครับเราจะไม่ใส่แป้ง นะครับ อันนี้ ดีที่หนึ่งก็คือตัวนี้เป็นพวกลูกชิ้นพวกหือกล้วย เครื่องปรุงเอ่อพวกตัวเป็นพวกปลาลูกชิ้นปลานะครับเสร็จแล้ว เส้นหมี่ของเราก็จะเป็นบะหมี่นะครับ บะหมี่อันนี้ก็เป็นบะหมี่ไข่นะครับ เป็นบะหมี่ไข่ก็จะ เส้นเหนียวนุ่ม นะครับ ทานแล้วจะรู้สึกมันทั้ง เหนียวทั้งนุ่ม นะครับแล้วเส้นจะเล็กๆไม่เส้นเส้นไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็ มา ลวกน้ำ ให้เดือดนะครับแล้วก็ใส่ผักกวางตุ้งแล้วก็ใส่พวกพริกป่น กระเทียมเจียว แล้วก็กุ้งแห้งต้นหอมผักชี ครับ ก็มีน้ำตาลมีน้ำปลามีชูรส แค่นี้ครับไม่ได้ใส่อะไรเยอะแต่ว่า เน้นที่ วัตถุดิบ สดใหม่จากมือเราทั้งหมดนะครับไม่ได้ไปซื้อที่ตลาด ไม่ได้ไปผ่านมือคนกลางจากโรงงานแล้วถึง ถึงปากเราเองถึงปากคนกินเลยครับ ไม่งั้นจะต้องไปจ่ายของไม่รู้ว่าจะใส่ใหม่สดเหมือนของเราหรือเปล่า เราก็เลยเน้นตรงนี้ครับ ถึงอยากให้มี ทางเลือก ให้ได้ลองชิม นะครับ ชามหนึ่งก็ ห้าสิบบาท สี่สิบบาท นะพิเศษก็ห้าสิบ ธรรมดาก็สี่สิบ สั่งทาง แบบเนี้ยแบบเนี้ย เรียกได้ก็เรียกเลยครับ มีทางแพลตฟอร์มต่างๆนะฮะหลายๆยี่ห้อที่สะดวกวิ่งไปเดลิเวอรี่ถึงบ้านเลยครับ ครับ ก็ ฝากด้วยนะครับก๋วยเตี๋ยวรถไฟเฮียพยง หรือว่าเฮียพยงก๋วยเตี๋ยวรถไฟนะครับขอบคุณมากครับ เมนูถัดไปอันนี้เป็น signature เลยนะครับเส้นเล็ก ที่ จะไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนตรงที่ว่า เออ เส้นของเราเนี่ยจะไม่จับกันเป็นก้อน ลวกไปแล้วจะไม่ติดกันนะครับเดี๋ยวลองดู มันจะไม่ติดกัน ไม่งั้นเรากินไปแล้วมันจะเหมือนกับแป้งมัน
มีคนกินเส้น แล้วถ้าคนไม่กินเส้น
ก็
เกาเหลามีไหม
<laughs>
ถามไว้ก่อนไง
เดี๋ยวนี้กินเส้นกันหมดแล้ว ทุกฝ่าย
เยี่ยน้ำปลาจากไหนอะ
น้ำปลา สั่งทำพิเศษเลยครับ ต้องเอาไวน์มาแลกเอาครับพี่
เกาะช้างเลย
ใช่ครับ <laughs> ถ้าเกาะช้างไม่มีก็เกาะสีชัง <laughs> ครับ
โอเคครับสักครู่ครับเฮียแป๊บเดียวแป๊บเดียว มันไหลนั่นเออไม่ไม่ติดจริงๆโอเค ได้ครับเฮียโอเค
เต้นได้เลย
ไม่เลยนะ
เส้นลื่นเป็นปลาไหลเลยอ่ะ
<laughs> ครับ สะอาดแน่นอนครับ ร้านนี้ ที่ต้องใช้ประสบการณ์ สี่สิบ ปีอย่างผม ครับ
ไม่ต้องใช้ตาชั่ง
ไม่ต้องใช้ตาฮะใช้มือ ยายใช้ตาไม่ว่างให้ยายช่างก็ต้องใช้ยายช่างตาช่างไม่อยู่ น่า เรียบร้อยครับ เส้นเล็ก
มันอร่อยด้วยอะไร
ก๋วยเตี๋ยวรถไฟ เอ่ออร่อยด้วยอะไรอร่อยด้วย ทุกอย่าง เอาต้องเป็นเขาเรียกว่าหลายๆหนึ่งเป็นหนึ่งเดียวก็คือถั่วงอกต้องเป็นหนึ่งเส้นเล็กต้องเป็นหนึ่ง กุ้งแห้งนะกุ้งเคยต้องเป็นหนึ่ง หือกล้วย ลูกชิ้นทุกอย่างเป็นหนึ่งหมดในนี้หลายๆหนึ่งมารวมเป็นหนึ่งเดียวในนี้ ก็ถึงได้อร่อยแล้วก็ทุกคนทำได้เหมือนกันหมดเพราะเรา จะฝึกเหมือนกันหมดทุกคน ครับ เป็นแบบนี้ครับเราต้องเทรนนิ่งทุกคน ความสะอาดเป็นหนึ่ง
มันยังไง
คือคำว่าก๋วยเตี๋ยวรถไฟเนี่ย มันยังไม่มี มีก๋วยเตี๋ยวเรือ อ่าก๋วยเตี๋ยวรถแถวนครปฐมมีก๋วยเตี๋ยวรถก๋วยเตี๋ยวเรือ แล้วก็มี ไม่ใช่ในเรือเอาขึ้นมาบนบกก็มีที่เวลาเราจะนัดทานข้าวเออทานเออทานก๋วยเตี๋ยว บอกเอ้ยไปร้านบะหมี่ไปร้านก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเรือ วันนี้ จะมีไปกินก๋วยเตี๋ยวรถไฟกัน
อืม
ครับ
อ่า
ที่มาของก๋วยเตี๋ยวรถไฟ
ก็ ถือว่าเป็นน้องใหม่
เป็นน้องใหม่ครับ
อืม
แต่รถไฟก็ไม่ธรรมดาฮะยังอยู่กับเราอีกยาวนานเดี๋ยวจะเป็น
อ่าอ่าอยู่ อยู่มาเป็นร้อยร้อยปีแล้วรถไฟเรา
ครับและตอนนี้จะเป็นรถไฟฟ้าความเร็วสูงด้วยครับเพราะ
เนาะ
ไปหลายจังหวัด
อ่า
ฮะจะขยายสาขาอย่างรวดเร็ว
แล้วไปยังไง
เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะมาร่วมขบวนกับเรา ก็ด้วยความยินดีเลยนะครับ
อืม
นะครับ
มันมันมันจะไปกับเอ่อปตท
ใช่ครับ
สถานีบริการน้ำมันใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ก็มีกระจายทั่วประเทศเราก็จะไปตามนั้นเลยอืม
ทั่วประเทศ ใช่ครับใช่ครับ
มันถ้าเกิดอยากอร่อยก็ไม่ต้องมาที่นี่เอ่อเข้าไปเลยปั๊มปตท
ก็จะเจอก๋วยเตี๋ยวรถไฟ
อ่า
ครับ
มันดังฉึกฉักฉึกฉักไหม
ใช่ครับ ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวรถไฟเราก็พร้อมที่จะให้ทุกท่านได้อร่อยกันแล้วนะครับได้ร่วมขบวนความอร่อยนะครับ ขบวนนี้อร่อยแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นบะหมี่หรือจะเป็นเส้นเล็กนะครับ เราก็เน้นที่ลูกชิ้นปลา อร่อยมากครับ อยากให้ลองต้องลองนะครับ ถ้า Delivery ก็ทาง ที่ GrabFood ก็ได้ ไลน์ แมน ก็ได้อะไรหลายๆ หลายๆเจ้านะครับ Lada Food Panda มีหมดเลย สำหรับ อันนี้ไม่ได้โฆษณานะครับเพื่อให้ รถไฟขบวนนี้ไปถึง มือถึงปากถึงท้องท่านนะครับ ครับก็ต้องอาศัย เดลิเวอรี่นะครับ
ใดๆในโลกล้วนมีความเปลี่ยนแปลงใดๆในโลกล้วนมีความมีการสร้างสรรค์และก็มันจะเกิดขึ้นตลอดเวลาของเก่าอาจจะหายไปของใหม่ก็ขึ้นมามันวนเวียนอย่างนี้มาไม่รู้ว่ากี่ชั่วอายุคนแล้วนะครับ วันนี้ได้เกิดก๋วยเตี๋ยวใหม่ขึ้นมาในนามว่าก๋วยเตี๋ยวรถไฟ ซึ่งคุณพยงก็ให้เหตุผลแล้วว่าเมื่อก่อนมีก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวรถนะก๋วยเตี๋ยว บกน้ำอะไรเยอะแยะไปหมดแต่วันนี้เกิดก๋วยเตี๋ยวรถไฟซึ่งคุณยงคุณพยงก็บอกว่าเออเนี่ยมันเพาะไปงี้งี้นะครับแล้วเส้นทางเดินบางท่านบอกว่าเอ๊ะจะไปหากินที่ไหนกัน อีกไม่นานครับตามปั๊มปตทนะครับบางปั๊มนะฮะเดี๋ยวก็จะ ออกในโซเชียลให้หมดเลยว่าไปอยู่ที่ปั๊มไหนบ้างลองไปชิมกันดูถ้ามันดีขึ้นนะครับมันจะขยายไปสาขาไปทั่วทั้งประเทศใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs> เพราะคุณพยงนี่เป็นผู้บุกเบิกแล้วก็สร้างอาหารหลายสิบชนิดครับไม่ว่าหวานว่าคาว เอามาหล่อเลี้ยงพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศและส่งไปประเทศเพื่อนบ้านอีกมากมายเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณพยงคัดสรรมานี่ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งดีๆทั้งสิ้น ซึ่งคุณพยงก็บอกแล้วว่าเอ่อถือกล้วยอ่ามาจากไหน
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะผลิตเองเลย
ครับ
ไม่ต้องไปซื้อเขา
ไม่ต้องครับจะได้ความสดความอร่อย
ลูก นั่น นั่นลูกชิ้นมาจากไหน
เราทำเองครับ
นะลูกชิ้นปลาเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โห มันมีใครทำแบบนี้บ้างมีแต่ทำก๋วยเตี๋ยวมาชามก็ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นเนาะ
ครับ ครับแล้วก็อีกนี้ ฝากคุณคารมนิดนึงว่า
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวรถไฟเนี่ยจะไปช่วยสร้างอาชีพให้กับคนที่ ไม่มีอาชีพ
อ่า
หรือคนที่มีแนวทางเคยขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว
ครับ
ก็สามารถติดต่อเข้ามาเป็นเจ้าของร่วมกันกับเราได้เพราะเฮียคนเดียวจะไปลวกก๋วยเตี๋ยวให้คนกินทั่วทั้งประเทศ
อ๋อ อ่าอ่า
คงจะไม่ไม่ได้ แต่เราก็จะ ให้ขึ้นขบวนรถไฟความอร่อยเรา
อ่า
ไปด้วยกัน ยินดี รับทุกท่านนะฮะที่สนใจธุรกิจนี้นะครับก็ทางมีทางทีมงานเจนใหม่ๆเราขึ้นมาติดต่อเข้ามา
เข้ามาร่วมงาน อ่า อ่า ครับ
เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนึงนะครับ
คล้ายๆเป็นแฟรนไชส์อย่างนี้ก็ก็ยินดี
แบบนี้เลยครับ
อ่า
มีอะไรยังไงมาคุยกันได้หมด
อ่าอ่า
ครับ
แล้วก็ สมมติว่าถ้าเรายังไม่ไปลงในปตทก็สามารถสั่งซื้อสั่งซื้อทางเอ่อออนไลน์ได้
ไปชิมไปทานกันดูก่อน
ก่อนนะฮะ
ถ้าคิดว่า เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ มัน ตอบโจทย์แก้ปัญหา ก๋วยเตี๋ยวจำเจได้นะ
อ่า
ก็ ลองชิมก๋วยเตี๋ยวรถไฟเราดูว่ามันอร่อยจริง
เนาะ
ครับ
มีมีทั้งแบบบะหมี่มีทั้งแบบเส้นขาวเส้นเล็กเส้นใหญ่มีหมด
มีครับมีทุกเส้นครับ
อ๋อ
ครับเส้นหมี่ก็อร่อยเส้นเล็กก็อร่อย
อ่า
บะหมี่ก็อร่อย
แล้วไม่ไม่มีเส้นมีไหม
ไม่มีเส้นก็เป็นเกาเหลาครับ ได้ครับ ครับ
<laughs> ทำสดณที่นั้นๆเลยหรือไงหมายถึงว่าถ้าจะขาย
ถ้าเป็น ก๋วยเตี๋ยวรถไฟก็จะ
อ่า
ทำที่ครัวกลาง
อ่าอ่า
กับทุกๆที่แล้วก็จะสะดวกส่ง
แล้ว แล้วส่งไป แล้วก็เวฟเอา
ครับ แล้วก็ ของเรานี่เก็บไว้ได้หลายวันเว็บมาเมื่อไหร่ก็อร่อยสามวันนี้สบายมากสี่วันห้าวันได้ได้เลย
อืม เนาะ
ทานได้เลยเว็บละครับแต่ว่าจะมีเป็นแบบ
อ่า อืม
คีออสเนี่ยจะมีทั่ว
อืมอืมอืม
เร็วๆนี้ครับ
ครับ นี่ก็เป็นจุดกำเนิดนะครับของก๋วยเตี๋ยวรถไฟที่ พี วาย Food สมุทรปราการนะครับโอ้พนักงานนี่ต้องสี่ร้อยกว่าคนน่ะไม่ใช่โรงงานเล็กๆนะ
ครับ
เออแล้วก็ของทุกอย่างนี่ทำเองทั้งหมด แม้แต่กงไก่อะไรเลี้ยงเองเลย
ครับ
<laughs> สุดยอดครับกตรฟ
ก๋วยเตี๋ยวรถไฟ
อ่ามันก็ดังชึกชักชึกชักแต่เดี๋ยวนี้เป็นรถไฟฟ้าแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะไม่ชึกชักแล้วนะมัน
เร็วด้วยฮะ
เร็วด้วยโอ้โหไปได้ทุกที่เลย
ครับ ครับ
คือตอนเนี้ย ไม่ว่าหัวว่าท้ายนะครับมันเหมือนกันหมดเพราะมันเป็นรถไฟฟ้า เดี๋ยวหัวไปเดี๋ยวหางไปไปได้หมดครับ <laughs> ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะมีหัวมีหางเอาโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยนี่นะโอ้โห
ครับ
เนื้อในนี่น่ากินมากเลยเนาะ
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวรถไฟ
ไปซ้ายหน่อยค่ะไปซ้ายหน่อย
อะไร ไปไป
ไปขวาค่ะ
ว้าวโอ้โห อ่าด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 า ดาของใหม่ที่เกิดมาพี่จะน้องจะคือก๋วยเตี๋ยวรถไฟ เคลื่อนขบวนกันอย่างเร็วไวเพราะว่าเป็นรถไฟ แบบไฟฟ้ามาเลยพี่ป้ามากินก๋วยเตี๋ยวรถ
รถไฟ
อาดาดาดาอาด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 ำดำดำดำน่า
ครับแบบนี้ส่งถึงบ้านครับ ถ้าแบบนี้ ทานที่ร้านครับ จะไปเปิดที่ไหนรอติดตามนะครับทางโซเชียลนะครับ ทาง TikTok ก็มีนะครับทาง เฟซ เฟซบุ๊กก็มีแล้วก็มีหลายช่องทางครับ เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งว่าเปิดสาขาอยู่ที่ไหนนะครับ ตอนนี้ก็สั่ง Delivery ไปก่อนครับผม ครับแบบนี้ครับ ลูกชิ้นทอดนะครับมันมีอยู่หลายแบบนะครับแบบนี้ก็อีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าเส้นสดนะครับ เส้นสดนะครับ อันนี้ก่อนทอดนะครับ ถ้าหลังจากทอดแล้วสีจะเหลืองสวยแบบนี้ครับอันนี้ before and after คือหลังจากทอดแล้ว แล้วรสสัมผัสเนี่ยครับ จะ โทษนะครับขออนุญาตใช้มือ อันนี้ก็จะ มีจุยซี่นะฮะเนื้อปลาจะเด้งมีน้ำอยู่ข้างในนุ่มๆเด้งๆเหนียวๆนะครับ จะกิน ได้รสชาติว่ามันจะไม่มีแป้ง ครับแล้วมันจะทุกฟันแล้วมีหอมด้วยนะ อ่าจะมีต้นหอมด้วยทำให้ กินรับหน้ารับประทานมากขึ้นนะตัวนี้และอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็น แบบ ไม่มีต้นหอมนะครับก็จะเป็นเส้นทอด ทั่วๆไป แล้วก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็น ตัวหนึ่งเป็นลูกชิ้นแบบแนวคือลูกชิ้นปลากราย จะเป็นลูกลับบี้แบบนี้ ไอ้ตัวนี้จะไม่ทอดกรอบนะครับ แล้วก็ เป็นลูกชิ้นกลม อันนี้เป็น เอ่อเป็นลูกชิ้นทรงแบบดั้งเดิมนะครับ จะเป็นลูกชิ้นกลม อันนี้ก็จะเอาไปทอดนะครับ เสร็จแล้ว ก็จะมีอีกตัวหนึ่งซึ่ง คนที่ชอบกรอบกรอบกรอบนอกนุ่มในนะครับ ก็จะเป็น ลูกชิ้นระเบิดสีทองนะครับ ถ้า เพราะสีทองเนี่ยเราใช้ปลาเกรด เอ พอพอเวลาทอดออกมาแล้วมันจะไม่ดำแล้วจะไม่มีกลิ่นเป็นปลาแบบ เป็นปลา ราคาถูกๆอันนี้เป็นปลาเกรด เอ เราก็มาผสมตามสูตร นะครับพอทอดออกมาแล้วจะพองกรอบ ระเบิดนะครับแต่จะไม่ระเบิดแบบกระเด็น จะค่อยๆแยกออกมานะครับ เหมาะกับที่ แม่ค้าที่อยากจะเอาไป ลองทอด ให้เป็นแบบ อีกเกรดหนึ่งซึ่งว่าลูกชิ้น ปลาที่ทอดแบบนี้มันจะมีอยู่หลายๆหลายๆแบบแต่ของเรานี่อร่อยมากนะครับ ต้องลองนะครับ แล้วก็ม
ลูกชิ้นลูกชิ้นดีแล้วน้ำจิ้มเป็นไง
ี น้ำจิ้มนี่ก็ได้รับตราเปิดพิสดารนะครับจากคุณอาสันติแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับที่ท่านชิมแล้วให้รับรองเปิดพิสดารมา ครับ ก็ตัวนี้ขายดีวันหนึ่งก็ประมาณสักสองหมื่นกิโล ยี่สิบตัน แล้วก็ แนวโน้มก็จะประมาณ ห้าสิบตันถึงร้อยตันต่อไป ครับขายดีมากครับทำไม่ทันเลยตอนนี้ นะครับ
ปลาระเบิด
ปลาระเบิดสีทองครับ
ของผมอะไรเนี่ย
ลับบี้ครับชิ้นปลากาย
อ๋อและนี่ปลาระเบิดเหมือนกัน
ครับ
โอ้ใจเดียวกัน
ครับ
มารวมมารวมกันหน่อยพี่มารวมกันหน่อยโอเคเดี๋ยวสักครู่ครับ
รวมกันตายหมู่
เดี๋ยวสักครู่ครับ โอเคชิมเลยครับทีนี้โอเค
ครับ
ทำเองนะโรงงานทำเอง
ทำเองครับ
ลูกชิ้นปลาเส้นปลาอร่อยที่สุดในโลกอยู่ที่นี่
พี วาย Food นะ
อำเภอ
เมือง
จังหวัด
จังหวัดสมุทรปราการ
อีกไม่นานลูกชิ้นปลาเส้นปลาจะไปหาพวกท่านที่
ปั๊มปตท
ปั๊มปตท
ทั่วประเทศไทย
เชื่อเรา
แล้วจะอร่อย
เราคือ
เบอร์หนึ่งของ
เมืองไทย เราไม่เคยโกหกใครใช่ไหมครับ
ก็เป็นเบอร์หนึ่งอ่ะ
เบอร์หนึ่งนะ
ในหลายๆเบอร์
เส้นปลาลูกชิ้นปลาพี่ป้านาอาเล่มาทางนี้ คุณพยงเขาทำดีเชิญเลยน้องพี่อ่ะมากินกันเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เที่ยวนะคุณครูคุณดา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  ขอให้พีวายฟู้ดจงเจริญพยงจงเจริญพี่น้องชาวไทยได้มีอาหารกินอาหารดีๆกินแม่นบ่แม่น
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง